สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทินพบนิตนะฮะ เอาครับ กลับมาหนาวอีกครั้งนะฮะ แหมหนาวติดต่อกันแล้ว สามสี่ วันนะฮะ เย็นใช้ได้เลย อุณหภูมิที่ราวประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศานะครับ เจี๊ยบเลยล่ะ แหมแพ็คคู่เลยผู้ชม ออกมาวันเดียวกันนะฮะ ฮีโน่น้อย สองร้อยหกสิบ เอ็ม เอ็ม แปด เจ นะครับท่านผู้ชม ใหม่กิ๊บเลยครับ ใช้งานในบ่อดินฮะ นี่คือรถทางเลือกของเขา สำหรับค่ายฮีโน่ครับ ที่จริงก็มีหลากหลายรุ่นมาก เรามาทำคลิปกันในบ่อดินครับ ก็จะเห็น อ่า สามสี่สี่ สามแปด สองหก นะฮะ เพลาเดียวนั้นไม่น่าจะได้เจอหรอก <laughs> สำหรับช่องของเรา นี่คือคลิป แนวสไตล์บ้านๆนะครับท่านผู้ชม รับชมกันได้ครับ รถขุดโกเบนะครับผู้ชม Mark ทรี ทางเท่าแก่บอกว่าฝากขายนะฮะสำหรับหจก.ภูมิชิตคอนสตรักชั่น เจ็ดแสนต่อรองครับ ต่อได้เยอะอยู่เท่าแก่บอก เพราะว่า ทำช่วงล่างมาใหม่ ฟิตเครื่องมาใหม่ครับ สีก็ทำมาใหม่ฮะ เขียวๆเดิมทีเป็นสีเหลืองนะครับ อ่ะ ขุดแก้มลิงนะผู้ชม โปรเจกต์ สามแสนคิว สี่แสนคิวนี่ก็ไม่ธรรมดานะ นานพอสมควรฮะ เติมรถมาใหม่กันใหม่กิ๊บเลยครับท่านผู้ชม สองหก เป็นรถทางเลือกนะฮะสำหรับงานบ่อดิน ถ้าวิ่งไกลๆเหมาะไหม ก็ สุดแท้แล้วแต่ฮะ เพราะว่าบางคนบอกว่าแรงม้า สามสี่สี่ กับ สามแปด มันเกินไปฮะ เอาวิ่งบ่อดิน สำหรับพื้นที่ที่ไม่หนืดมาก ไม่ต้องการที่จะแบกมาก แค่นี้ก็ไหว ถ้าไม่ลากลูกนี่ก็สบายสบายฮะ โกเบ เขาบอกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับท่านผู้ชม เครื่อง มิตซูบิชิ หก สูบ ไดเรก บุงกี ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะ รอบวงสวิง เร็วมาตั้งแต่อ้อนต่อออกเลย สิบสาม รอบต่อนาทีไม่ก็ไม่ธรรมดานะ แน่นอนครับ เครื่องจักรมันใช้มานานแล้ว อาจจะดูโหลดๆช้าๆเหนื่อยๆหน่อย ตามอายุคนแหละครับ ถ้าเทียบก็คือคุณปู่เลยนะ ยังไม่ถึงคุณทวดครับ เป็นคุณปู่อยู่ คุณปู่คุณตาเรียกได้ฮะ ใหม่สุดเขาตอนนี้ก็มีโกเบ รุ่น สิบ เอส เอ็ม นะฮะ ออกมาเรียบร้อย ก็ลดออปชั่นฮะแต่ว่าสเปคยังเทพเหมือนเดิม สำหรับรุ่นสิบนะ เอส เอ็ม ครับ เร็วๆนี้ครับเปิดตัวกันแล้วครับรถขุดรุ่นใหม่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี ในรหัสรุ่นนี้เราเรียกว่าเป็นรุ่นสิบเอ็ดนะครับ สำหรับโกเบรถขุดขนาดกลาง สิบสี่ตัน เดี๋ยวเปิดตัวฮะเดี๋ยวเปิดตัวพาไปทำคลิปวันที่สิบสี่นี่แหละ ได้ข่าวว่า แจ็คพอต ลัคกี้นี่มาออกที่อำเภอประโคนชัยนะฮะ เจ้าของรถใหม่ป้ายแดงอยู่ในพื้นที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นี่คือคันแรกของประเทศไทย เดี๋ยวผมพาไปทำคลิปฮะ มีทินทบัณฑิต ก็ต้องมีชาติเจริญทรัพย์เขาบอก <laughs> ไปรีวิวรถใหม่ครับ จองตัวกันมาละ เปิดตัวรถขุดรุ่นใหม่ ราคาค่าตัวก็สามสองห้า สามสาม ประมาณนี้ก็หมายถึงว่า อยู่ช่วงเรทประมาณสามล้านสามนะฮะผู้ชม รถขุดขนาดกลาง กำลังฮอตฮิตกันครับ ในค่ายของโกเบนะที่ผมพูดกัน มา ขุดดึงระดับไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม โอ้ใส่เกียร์กันตรงนี้เลย ซัดไปแล้วสองเกียร์แล้ว ในบ่อดินครับ วิ่งไม่ไกลฮะวิ่งขุดตรงนี้ไปเทตรงนั้น วัดระยะทางเส้นตรงนี่ก็ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร วิ่งอ้อมๆก็ประมาณสามร้อยเมตร อ้าวมีหกล้อมาด้วยผู้ชม หกล้อมาแจมฮะ วันนี้แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดของวอลโว่แล้วก็โกเบ นู่นแหละครับ โอ้เขาแบ่งแบ่งชุดกันเดี๋ยชุดวอลโว่นี่เป็นฟูโซ่ครับ ชุดโกเบนี่เป็นฮีโน่ฮะ โซนยุโรปให้ไปอยู่ฝั่งด้านนู้นโซนญี่ปุ่นให้มาอยู่ฝั่งด้านนี้ แมนบ่ล่ะ <laughs> หกล้อครับใส่เยอะไม่ได้ฮะ พุงกี ศูนย์จุดเจ็ด แม็กซิมัมจริงๆก็น่าจะได้อยู่ราวประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง คิวนะฮะ ปะ ได้รอบแล้วครับท่านผู้ชม เอาครับในคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูงานดำครับงานดำนี่ก็ค่อนข้างที่สนุกแล้วครับ เรียบร้อยนะฮะขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกัน ลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับไปแล้วครับผม สวัสดีครับ